มีคนถามสาเหตุนะ
สาเหตุมาจากอะไรมาดูกัน ช่อที่เหี่ยวจะเห็นว่ามันขาดข้างบนเห็นไหม ตอนเราห่ออาจจะห่อไม่ดี และสังเกตไหมว่า ตรงเนี้ยมันมีเชื้อราหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเกิดขึ้น มันก็จะทำให้อินทผลัมของเรา มันมีเชื้อราหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเห็นไหม มันจะทำให้อินทผลัมของเราไม่โต และไปดูที่โคน เห็นอะไรไหม คราวที่แล้วที่ให้ที่ตอนที่มาห่อนะฮะ มันมีปลวก ตอนนี้เราไล่ปลวกไปได้แล้ว แต่มันฝากรอยแผลไว้ เห็นไหม มันทำให้น้ำเลี้ยงไปเลี้ยงอินทผลัมของเรา มาเลี้ยงอินทผลัมของเรา ไม่สมบูรณ์
นอกจากอินทผลัมแล้วยังมีผักสลัดด้วย ก็จะเป็นผักสลัดที่ปลูกบนดินแบบนี้ ต้นโตๆ มีน้ำเต้าที่อยู่บนค้าง อะไรประมาณนี้แหละ ถ้าจะมาดูที่สวนเมลอนละออฟาร์ม ก็จะมีประมาณนี้ มีต้นมะม่วงหิมพานต์ มีมะเขือเปราะนะเราปลูกเอาไว้แถวแถวโคกหนองนาเนี่ยแหละ นอกจากมะเขือเปราะแล้วเนี่ย ก็ยังมีมอน เรามีมอนอยู่หลากหลายสายพันธุ์มากเลยนะ ใกล้ๆแถวเนี้ยก็มีเชียงใหม่หกศูนย์ให้เห็นอย่างนี้แหละ ที่ละออฟาร์มน่ะ แล้วก็ที่ยาวๆหนึ่งนิ้วแบบนี้ ก็จะเป็นพันธุ์ที่มีรสชาติเหมือนสตรอเบอรี่เลย ที่ละออฟาร์มก็มีอยู่สองสามต้น อันเนี้ยขยายพันธุ์ยากมากนะ ปักเท่าไรก็ไม่เป็น คงต้องใช้วิธีตอนเอาแหละ นอกนั้นก็ยังมีแยมเมลอนแบบนี้ สบู่เหลวเมลอน แล้วก็ยังมีขนมผิงที่เราทำขึ้นมาเอง แล้วก็มีสบู่ก้อนเมลอนสามแบบ เรายังมีของจากเครือข่ายเป็นถั่วแบบนี้ มีเมลอนผิวเรียบสีทองกรอบๆ เมลอนตะข่ายข้างในส้มกับข้างในเขียว รวมๆแล้วก็มีเยอะออกโขอยู่นะ
ละออฟาร์ม